มข.เปิดตัวโปรแกรมปัญญาประดิษฐ์แปลผลอายุร่างกายจากผลตรวจเลือดแห่งแรกในประเทศไทย เมื่อวันที่ สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่อาคารสิริคุณากรมหาวิทยาลัยขอนแก่น ได้เปิดแถลงข่าวความสำเร็จและการเปิดตัวโปรแกรมปัญญาประดิษฐ์แปลผลอายุร่างกายและอวัยวะสำคัญ ตับไตหัวใจและตับอ่อนจากผลตรวจเลือด ซึ่งจะสะท้อนภาวะร่างกายแบบเข้าใจง่าย รองรับการใช้งานในกลุ่มสถานบริการสุขภาพ
ค่าการตรวจวัดเทโลเมียร์
บริษัท Health Technology
กับอายุที่เพิ่มขึ้น
รวมถึงการใช้งานรายบุคคลในรูปแบบแอปพลิเคชันและเว็บไซต์
จากนั้นก็ทดสอบอายุ จากกลุ่มข้อมูล
ศาสตราจารย์ธิดารัตน์บุญมาศรองอธิการบดีฝ่ายนวัตกรรมและวิสาหกิจ มหาวิทยาลัยขอนแก่นกล่าวว่า โครงการนี้เป็นโครงการที่เกิดขึ้น เรียกว่าโปรแกรมปัญญาประดิษฐ์สำหรับอายุร่างกายและอวัยวะสำคัญ หรือ เอ ไอ for Healthcare ซึ่งทีมนักวิจัยจากหลายคณะร่วมกันทำงานโดยใช้ข้อมูลสุขภาพที่มีอยู่ ครอบคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือจากเขตสุขภาพ เจ็ด แปด เก้า และ สิบ และใช้เหมืองข้อมูลสุขภาพดี จำนวน ห้าหมื่นเก้าพันหกร้อยเจ็ดสิบห้า ชุด และเก็บฐานข้อมูลจากผู้เข้าร่วมโครงการ เพื่อเก็บข้อมูลสุขภาพเชิงลึก จนกระทั่งนำไปสู่การใช้งานจริงในการประเมินร่างกาย และอวัยวะสำคัญ สี่ อวัยวะได้แก่ ตับ ตับอ่อน ไต และหัวใจ มีความแม่นยำ เมื่อเทียบกับวิธีมาตรฐานร้อยละ แปดสิบสามจุดเจ็ด ในเพศหญิง และ แปดสิบเอ็ดจุดห้า ในเพศชาย ซึ่งตัวโปรแกรมนี้เป็นตัวช่วยให้บุคคลระมัดระวังเรื่องการพักผ่อน พฤติกรรมและการบริโภคโดยหวังว่าโปรแกรมนี้ จะถูกนำไปใช้เพื่อส่งเสริมสุขภาพของประชาชนโดยภาพรวมของประเทศ ทีมข่าว KKnews รายงาน
ในการประเมิน อายุแล้วก็อวัยวะต่างๆของร่างกายนะคะก็ในการนี้นะคะความสำเร็จของโครงการนี้นะคะต้องขอบคุณแหล่งทุนนะคะไม่ว่าจะเป็น ซี เอ็ม บี นะคะ พปขนะคะแล้วก็ จากนักวิจัยจากมหาวิทยาลัยต่างๆนะคะที่ทำงานร่วมกันจนประสบผลสำเร็จณวันนี้นะคะก็เราก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะคะว่าโครงการดีๆแบบนี้นะคะก็จะมีการนำไปใช้สู่ในส่วนของภาคเอกชนนะคะถ้ามีการใช้เยอะนะคะก็จะทำให้เกิดความสมบูรณ์ของปัญญาประดิษฐ์ในการประเมินไม่ว่าจะเป็นอย่างที่หลายท่านได้เห็นก็คือมีทั้งตับทั้งไตนะคะแล้วก็หัวใจแล้วก็ตับอ่อนด้วยเข้าใจว่าตัวนี้นะคะ จะเป็นโปรแกรมที่จะใช้ในการที่จะให้ ประชาชนทั่วไปได้มาระมัดระวังในการดูแลสุขภาพของตนเองมากขึ้นก่อนที่จะเกิดโรคเกิดขึ้น
วิจัยชิ้นนี้ก็ได้รับความร่วมมือจากคณะเทคนิคการแพทย์นะคะในการที่จะจัดตั้งการตรวจวัดที่เราเรียกว่าเทโลเมียร์ขึ้นมานะคะเทโลเมียร์คืออะไรเทโลเมียร์คือตัวส่วนปลายของโครโมโซมในเซลล์ร่างกายของมนุษย์เนี่ยนะคะทุกครั้งที่เซลล์ร่างกายของมนุษย์เนี่ยแบ่งตัวไปหรือแก่ตัวลงเรื่อยๆเนี่ยจะมีการหดสั้นลงของความยาวเทโลเมียร์ตรงนี้นะคะก็เลยทำให้ test เนี้ยนะคะสามารถใช้เป็นตัวมาตรฐานในการที่จะเปรียบเทียบความแม่นยำของอายุร่างกายของ นะคะซึ่งเราพบว่าความแม่นยำของสมการชีวภาพตอนนี้อยู่ที่ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วเมื่อเราเอาไปทดสอบกับข้อมูลชุดใหม่ในประชากรนะคะ อีก สามพัน ราย เราก็พบว่าความถูกต้องยังคงสูงอยู่นะคะ อยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยเราก็คิดว่าความถูกต้องแม่นยำ